สีน้ำเงินชมพูเชิดชูวิน นามสาธิต
ความจริงผมมีโอกาสได้เรียนที่สาธิตปทุมวันอยู่เพียงแค่ประมาณปีครึ่ง นะครับก็คือป ห้า ถึงป หก ครึ่งนะฮะหลังจากนั้นผมก็เดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากนะครับแล้วก็ ถึงแม้เป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นเนี่ยก็ทำให้ผมมีความรู้สึกผูกพัน กับโรงเรียนสาธิตปทุมวันโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นบ้านชนชั้นกลางนะฮะไม่ได้เป็นคนใหญ่คนโตที่มาเรียนที่โรงเรียนนี้มาจากหลากหลายพื้นที่หลากหลายอาชีพเพราะฉะนั้น เมื่อเราโตขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าอาชีพของเพื่อนเราเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายซึ่งมีความอบอุ่นครับแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังใกล้ชิดกันอยู่ ในส่วนของอเมริกาผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับเพราะว่าจากประเทศไทยแล้วผมก็ไปเรียนต่อที่อังกฤษจนถึงชั้นมหาวิทยาลัยเลยนะแต่ที่อังกฤษเนี่ยบอกได้ว่ามีความเป็นอิสระในการให้โอกาสเราได้เรียนรู้ด้วยตนเองสูงกว่าในโรงเรียนที่ประเทศไทยช่วงวิชาเรียนที่เป็นวิชาการท่องจำนั้นจะจะน้อยกว่ามีบ้างนะครับแต่แต่น้อยกว่าจะมีความหลากหลายในวิชาที่เขาเปิดโอกาสให้เราได้เรียนจนถึงช่วงช่วงปลายๆมัธยมเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ค้นพบตัวเองนะครับว่าเราชอบอะไรก่อนที่จะเลือกเรียนเฉพาะทางในระดับมหาวิทยาลัย นะแต่โดยรวมๆถือว่าเรียนน้อยกว่า การบ้านน้อยกว่านะครับแล้วก็อย่างที่ว่า กระตุ้นให้เรา คิดแล้วก็มองต่างมุมในในทุกๆเรื่องมากกว่า ผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดในการเตรียมตัวก็คือน่าจะเป็นเรื่องของภาษา นะซึ่งในสมัยที่ผมไปเรียนเนี่ยหนึ่งในสาเหตุที่ต้องไปตั้งแต่วัยเล็กเลยเนี่ย ก็เพราะว่าภาษาเราไม่มีนะครับแล้วก็ถ้าเราต้องการที่เข้าโรงเรียนดีๆเนี่ยก็ต้องให้เวลาตัวเองในการที่จะไปเรียนรู้ภาษาของเขาก่อนนะแต่ในยุคสมัยนี้เนี่ยโอกาสที่จะเรียนภาษา ผมคิดว่ามีมากขึ้นแน่นอนที่สุดสำหรับคนที่มีสตังค์สามารถเข้าเรียนโรงเรียนอินเตอร์ได้ซึ่งสมัยผมไม่มีโรงเรียนอินเตอร์นะครับตอนนี้ก็มีอยู่เท่าไหร่สามร้อย สี่ร้อยกว่าโรงเรียนในประเทศไทย นะแต่สำหรับคนทั่วไป ที่ไม่ได้เข้าเรียนโรงเรียนอินเตอร์แต่อยากที่ไปเรียนต่างประเทศเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตามทักษะภาษาเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนอกจากนั้นเราไปเนี่ยผมคิดว่าที่สำคัญเนี่ยก็คือต้องพร้อมไป ด้วยใจที่เปิดนะครับคือเปิด ที่จะ ซึมซับ ทั้งประสบการณ์และก็วัฒนธรรมของเขาด้วยการไปเรียนต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเรียนวิชาเพียงเท่านั้นเรียนวิชาจริงๆเรียนผ่าน YouTube เอาก็ได้นะครับแต่ว่าการที่เราได้มีโอกาสไปเรียนต่างประเทศเนี่ยคือโอกาสที่เราได้ไปซึมซับวัฒนธรรมความคิดความอยู่ วิธีการใช้ชีวิตของของเขาที่อาจจะแตกต่างซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับผมเป็นประสบการณ์ที่มีมีค่า ต่อการดำรงชีวิตของผมมากกว่าวิชาที่ได้เรียนตอนที่ไปเรียนต่างประเทศด้วยซ้ำไป อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่า ผมเองเนี่ยก็ตัดสินใจให้ลูกๆของผมตอนนี้ก็จบมหาวิทยาลัยกันแล้วนะครับได้ไปเรียนที่ยุโรปเหมือนกัน บางทีก็อดมีความรู้สึกไม่ได้ว่าเอ๊ะมันเราคิดแบบกรอบเดิม ในบริบทโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วหรือไม่จริงๆควรที่ไปเรียนประเทศจีนไหมหรือว่าหรือว่าที่อื่นนะครับผมคิดว่าทางเลือกอื่นมันมีนะมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไป ในระบบเดียวกันกับคนรุ่นก่อนๆเขาเขาเขาเรียนมาขณะเดียวกันโลกมันก็เล็กลงแล้วทักษะภาษาอังกฤษก็ยังถือว่า มีความสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่ไปเรียนยุโรปเนี่ยยุโรปเองเขาก็ปรับเขาก็เปลี่ยนมันไม่ได้หมายความว่าเราไปเรียน เหมือนกับที่รุ่นก่อนของเราเรียนมาเพราะเขาเองก็ปรับเข้าสู่โลกที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ยังเลือกที่จะไปยุโรปได้อยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าจำเป็นที่จะต้องไปเพียงแค่อังกฤษหรือสหรัฐอเมริกาที่เป็นตัวเลือกหลักเหมือนกับยุคก่อนๆหน้านี้แต่ก็ยังถือว่าเป็นทางเลือกที่ที่ดีที่สุดทางเลือกหนึ่ง อย่างที่ว่านะครับก็คือฟังมาอ่านมา ดูตามภาพยนตร์นะครับของของแต่ละประเทศที่เขา วิจารณ์ระบบการศึกษาของของเขาเองก็จะเห็นว่าทุกประเทศก็ก็มองว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องมีการปรับปรุงพัฒนาตลอดเวลาตามสถานการณ์ของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงตาม ค่านิยมตามเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่มีประเทศไหนที่มองว่าระบบการศึกษาของตนเองนั้นดีครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วนะครับยังมีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาอยู่ตลอดเวลาของเราก็ก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วโดยเฉพาะของเราเองเลยเนี่ยผมคิดว่าเรายังเปลี่ยนน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับ ความต้องการ ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องลดเวลาการเรียนเพิ่มในแง่ของคุณภาพ การเรียนเพิ่มในเรื่องของของทักษะเพื่อว่า เรียนมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เรียนมามาเอามาใช้กับชีวิตจริงได้นะครับหลักๆก็คงมีเพียงประมาณเท่านี้ คือตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยความต้องการทักษะแรงงานก็ก็เปลี่ยนไปนะครับ จากยุค สามสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่ทุกคนจบมาก็เข้าทำงานบริษัทใหญ่เดี๋ยวนี้นี่ไม่เป็นอย่างนั้นเพียงแค่รุ่นลูกผมเนี่ยจบมา ก็ไม่ค่อยสนใจที่จะเข้าไปเป็น มนุษย์เงินเดือนในบริษัทใหญ่ๆเหมือนรุ่นผมแล้วเขาสนใจที่จะมีธุรกิจของตัวเขาเองเขาสนใจที่ จะมีอาชีพที่ ไม่ต้องสามสิบปีที่แล้วครับเพียงแค่สิบปีก่อนหน้านี้ยังไม่มีเลยนะฮะ ขายของออนไลน์ เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับ อาชีพที่เกี่ยวกับทางด้านทางเทคโนโลยีเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับเหล่านี้เนี่ยมันเป็นค่านิยมใหม่นะฮะที่ก็ต้องอาศัยทักษะใหม่ คำถามก็คือแล้วระบบการศึกษาเนี่ยมันเปลี่ยนตาม ความต้องการ ของของ นักเรียนหรือยังนะครับคำตอบชัดเจนก็คือยังนะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับระบบการศึกษามันต้องมีความยืดหยุ่นเพียงพอที่จะเปลี่ยนตามความต้องการของโลกได้ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเด็นท้าทายของของทางญี่ปุ่น นะครับเพราะว่า ผู้สูงอายุเขาเขาสูงมากแล้วก็อัตราเด็กเกิดใหม่ต่ำมากความจริงเกาหลีใต้มีปัญหาเดียวกันจีนก็มีปัญหานี้นะฮะซึ่งแน่นอนที่สุดประเทศไทยก็เช่นเดียวกันตรงนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ที่ท้าทาย ประเทศเหล่านี้ค่อนข้างมากนะครับข้อดีของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือตอนเขาแก่เขารวยแล้วนะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเขาก็ยังสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ที่ดีอยู่ได้อันนี้ต่างจากประเทศเรานะครับที่เข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างรวดเร็วโดยที่ประชากรส่วนใหญ่ยังยากจนอยู่นะครับแต่ญี่ปุ่นเองเนี่ยผมคิดว่า มันมีคำถาม ในส่วนของสังคมของเขาว่าเขาจะต้องเปิดกว้างเพื่อที่จะรับแรงงาน ต่างด้าวนะครับเข้ามาในประเทศเขามากขึ้นหรือไม่เพราะที่ผ่านมานี่มีน้อยมากแล้วก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของเขาเนี่ยอาจจะค่อนข้างต่ำ นะครับ แม้แต่ประเภทอุตสาหกรรมของเขาเองเขาก็ต้องปรับนะฮะปรับมา สู่การตอบโจทย์ความต้องการของของ ผู้สูงวัยนะครับซึ่งซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ท้าทายเศรษฐกิจญี่ปุ่นมาหลายสิบปีแล้วถามว่าเขามีคำตอบที่ชัดเจนหรือยังผมว่าวันนี้ก็ยัง นะครับแต่ก็อย่างที่ว่าเขาไม่ถึงกับเดือดร้อนเพราะว่าเขาสะสมความมั่งคั่ง ไว้ไว้ค่อนข้างมากในช่วงก่อนที่เขาจะเข้าสู่การเป็นสังคมสูงวัย
ต้นทุนของผู้ปกครองที่มีจำกัด แต่อยากส่งลูกไปเรียนต่าง ตรงนี้มีคำแนะนำอย่างไร
จริงๆก็ไม่ต้องรีบส่ง คือถ้าสมมติทุนจำกัดเนี่ยถ้าถามผมว่าช่วงไหนมีความสำคัญที่สุดเนี่ยก็แน่นอนที่สุดนะครับก็คือช่วงช่วงปลายทาง ระดับอุดมศึกษาไม่จำเป็นต้องมีความรู้สึกในยุคสมัยนี้นะ ที่จะต้องส่ง ลูกหลานไปเรียนตั้งแต่วัยประถมหรือแม้แต่วัยมัธยมนะครับรอไปไปเรียนชั้นมหาวิทยาลัยก็ได้ แน่นอนที่สุดสำหรับเด็กที่ที่เรียนเก่งหน่อย ทุนก็มีหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะ เข้าถึงทุนไม่ว่าจะเป็นทุนรัฐหรือทุนทุนเอกชน นะส่วนประเทศที่จะเลือกเรียนมันก็มีความต่างในแง่ของต้นทุนในเรื่องของค่าเรียนนะครับ อย่างเช่นถ้าไปในโซนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็อาจจะมีค่าเรียนที่ที่ต่ำกว่าถ้าจะส่งไปในโซนอังกฤษหรือสหรัฐอเมริกาเป็นต้นหรือแม้แต่สิงคโปร์คือเดี๋ยวนี้มาตรฐานการศึกษาเนี่ยมันมันดีขึ้นในหลายๆประเทศนะครับเพราะนั้นค่านิยมเดิมๆว่าจะต้องไปประเทศโน้นประเทศนี้เนี่ยก็ต้องคอยตรวจเช็คดูครับมันไม่ได้เหมือนกับแต่ก่อนการให้ความสำคัญกับแบรนด์หรือหรือชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือชื่อเสียงของตัวสถาบันเองเนี่ยมันน้อยลงคนสนใจ เรื่องของทักษะที่ได้มามากกว่านะครับซึ่งทักษะที่ดีนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องมาจากโรงเรียนดังๆเท่านั้นหรือประเทศที่มีชื่อเสียงทางด้านการศึกษาเท่านั้น